พาชมชุดเสื้อฝา Fino Mio นูโวตัวเก่าตัวนี้เป็นลูก ห้าสิบเก้า มิลใส่ชักเดิมนะครับ เป็นลูกเลดเดอร์ ห้าสิบเก้า มิลของแอร์นะครับหนึ่งลูกหลบวาล์วแล้วก็ปาดหัว สลัก สิบห้า ใส่กับก้านเดิมได้เลย ปาดกระโปรงออกเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ เสื้อก็สามารถใส่กับแข้งเดิมได้เป็นเสื้อสูบแต่งนะครับ ปอกเข้าแข้งเดิมได้พอดี ฝาเป็นฝาแต่งนะครับ วาล์วโซนิกขนาดยี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่นะครับ ใบวาล์วก็กึ่งล้าง รูดีเสียเปิดเรียบร้อยนะครับ ก็รูประมาณนี้ไม่ใหญ่มากนะครับ มีน็อตเสาท่อ มีน็อตอุดตรงเช็คน้ำมันเครื่องให้ไปเป็นสแตนเลสนะครับ อุปกรณ์ในฝาครบ มีกระเดื่องวาล์วเจียคอเรียบร้อย มีแคมแต่งหนึ่งตัว ลูกปืนแคมตัวนอกตัวใน บูทเสาเสื้อนะครับ รีเทนเนอร์แท้ สปริงวาล์วแท้คู่หนึ่ง สปริงวาล์วตัวในของ Honda แท้เบิกใหม่ แล้วก็ฝาปิดตัวตั้งวาล์วแท้ โอลิงเราก็ใช้กับตัว ประเก็นบนได้เลย แล้วก็มีประเก็นฝา ห้าสิบเก้า ประเก็นตีนเสื้อแท้ ประกับวาล์วอีก สี่ ตัวนะครับ หัวเทียนตัวนี้เป็นฝาแต่งใช้หัวเทียนสั้นนะครับ แล้วก็มีแผ่นปิดกั้นลูกปืนแคมนะครับ แล้วก็มีน็อตเลสให้ไปอีกตัวหนึ่ง แหวนรองสปริงใช้เป็นสแตนเลสนะครับ มีให้ครบยกหัวเลย อันนี้เป็นแหวนลูกสูบ แล้วก็มีสลัก เป็นชุด ห้าสิบเก้า ชักเดิม สอง วาล์วนะครับ Fino Mio ใส่นูโวก็ได้นะครับ แต่ว่าฝาจะไม่มีหูที่ยึดหม้อกรองเหมือนของนูโว นอกนั้นก็ใส่กันได้หมดนะครับ ท่านใดสนใจต้องการสั่งซื้อสามารถติดต่อ ได้ที่ Facebook Pethmotor ได้เลยนะครับ